สวัสดีค่ะ wipa channel วันนี้ก็จะมาทำเมนูพื้นบ้าน เมนูหน้าฝนนะคะ ช่วงนี้ฝนตกนะคะ ก็จะเริ่มมีอาหารป่า อาหารตามธรรมชาติ นั่นก็คืออึ่งนั่นเองนะคะ เมนูวันนี้ก็คือต้มอึ่งแม่ไข่ใส่ใบมะขามอ่อน ต้มจนสุกเปื่อยดีนะคะ ไข่ทะลักเต็มท้อง พร้อมกับน้ำซุปหอมเข้มข้น เคล็ดลับความอร่อยไม่คาว ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ